สิ่งเหล่านี้ กำลังเกิดขึ้นคนที่เขียนรัฐธรรมนูญเขารู้อยู่แล้วว่าการเมืองสักวันหนึ่งมันจะมาถึงจุดจุดนี้ นะครับตอนนี้ก็มาเถียงกันใครจะเป็นนู่นจะเป็นไหลไปไหลมาก็เอามาวิเคราะห์ สังเกตไหมฮะหุ้นส่วนนักวิเคราะห์ทั้งหลายผิดมาโดยตลอดเลยไม่เคยถูกเลย นะเพราะเขาเอาปรากฏการณ์มาวิเคราะห์การเมืองไทยนะมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย นะที่สำคัญไปมากกว่านั้นบางคนบอกว่ามันเหมือนสามก๊กโอ้ย การเมืองไทยมันยิ่งกว่าสามก๊ก ถ้าลุงป้อม ส่งธรรมนัสไปไปเจรจากับฝั่งทักษิณ นะ แล้วไปร่วมกับทักษิณงานนี้ผมเรียนว่าลุงป้อมพลาดพลาดใหญ่หลวงและพลาดที่สุดในชีวิตเลย นะฮะ และคนที่ประสานงานเนี่ยก็จะพาซวยไปด้วยไม่ใช่ซวยธรรมดาซวยใหญ่ซวยหลวง นะฮะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นประเด็นทางการเมืองแหละนะที่คนสับสนว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะตอนนี้ก็มีตัวแปร ที่น่าสนใจอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเศรษฐาทวีสินนะอุงอิงนะตอนนี้พิธาก็ยอมถอยนะแต่ก็บอกว่าจะทำแคมเปญสู้ทำแคมเปญแถลงการด่วนนะเพื่อที่จะพยายามที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้
สวัสดีทุกคนครับ ก่อนอื่นผมขอขอบคุณสมาชิกรัฐสภา สามร้อยยี่สิบสี่ เสียง โดยเฉพาะสว สิบสาม ท่าน ที่โหวตเห็นชอบให้ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ผมทราบดีว่าสวหลายท่านเผชิญแรงกดดันมากมาย ที่รุนแรงหนักหนาจากการตัดสินใจในครั้งนี้ ที่สำคัญที่สุดครับ ผมขอขอบคุณทุกแรงใจ ทุกแรงสนับสนุนจากประชาชนทุกคน แต่ก็ต้องขออภัยทุกท่านที่เรายังทำไม่สำเร็จ อย่างไรก็ตามครับ ในฐานะพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งที่ผ่านมา พรรคก้าวไกลมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชน นั่นก็คือการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ วันนี้เราพยายามทำทุกวิถีทางตามครรลองประชาธิปไตย เพื่อให้เสียงของประชาชนได้รับการตอบสนอง เจตนารมณ์ของประชาชนได้รับการเคารพ และนี่คือการต่อสู้ร่วมกันไม่ใช่แค่ของพรรคก้าวไกลและ สิบสี่ ล้านเสียงที่เลือกพรรคก้าวไกล ไม่ใช่แค่การต่อสู้ของ แปด พรรคตัวแทน ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียง แต่คือการต่อสู้ของคนไทยทั้งประเทศ เพื่อยืนยันว่าเสียงของประชาชนต้องเป็นเสียงที่กำหนดอนาคตของประเทศนี้ ขอให้เราเดินด้วยกันต่อไปตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้ แต่เวลาของเราเหลืออีกไม่มากครับ เพราะผมทราบดีว่าประเทศไทยเดินต่อไป โดยไม่มีรัฐบาลของประชาชนแบบนี้ได้อีกไม่นาน ภายใต้เวลาอันจำกัดนี้ผมเหลือโอกาสอีกไม่กี่ครั้งที่ต้องต่อสู้ร่วมกันในสองสมรภูมิเพื่อนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลตามมติมหาชนให้สำเร็จ สมรภูมิที่หนึ่งที่จะเกิดขึ้นในอีกสี่วันข้างหน้าคือการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่สิบเก้ากรกฎาคม และสมรภูมิที่สองก็คือการยื่นเสนอแก้รัฐธรรมนูญมาตราสองเจ็ดสองเพื่อตัดอำนาจสวในการเลือกนายกถาวร ตลอดกาล ทั้งสองสมรภูมิจะไม่มีวันชนะได้หากเราไม่สามารถเปลี่ยนใจสวให้ยืนอยู่ข้างประชาชน ผมจึงขอให้ประชาชนทุกคนร่วมทำภารกิจกับผมในสองสมรภูมินี้โดยการส่งสารถึงสวในทุกวิถีทางทุกวิธีการที่ท่านนึกออกย้ำว่าขอเป็นวิธีการสร้างสรรค์ ช่วยกันเชิญชวนให้สวโหวตนายกตามมติประชาชนหรือโหวตยกเลิกมาตราสองเจ็ดสองเพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน หากพวกเราทำเต็มที่ในสองสมรภูมินี้แล้วเป็นที่ชัดเจนว่าพรรคก้าวไกลไม่มีโอกาสเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้จริงๆผมพร้อมเปิดโอกาสให้ประเทศไทยโดยเปิดทางให้พรรคอันดับสองคือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลของพรรคร่วมรัฐบาลแปดพรรคภายใต้ เอ็ม โอ ยู ที่ทำร่วมกันไว้ และผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลทุกคนพร้อมสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย แต่กว่าจะถึงวันนั้น เราไม่ยอมแพ้แน่นอนครับและขอทุกคนมาร่วมกันต่อสู้เพื่อให้ได้จนถึงที่สุด ผมคนเดียวหรือพรรคก้าวไกลเพียงพรรคเดียวไม่อาจเปลี่ยนใจสวและนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนได้จริงจึงต้องขอแรงพลังจากทุกท่านร่วมทำภารกิจเพื่อให้เราสามารถจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้สำเร็จ อนาคตของพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่ในมือของพวกท่านทุกคนแล้ว มาช่วยกันส่งสารเพื่อเปลี่ยนใจสวกันครับ ขอบคุณมากครับ
วันที่สิบเก้านี้ก็คงจะมีการโหวตอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ผมก็หนักใจแทนนะครับ หนักใจแทนกันนะครับนี่สมมุติว่าผ่านก็คือผ่าน แต่ถ้าไม่ผ่าน นะครับ มันก็จะต้องมีการโหวตเรื่องนายกรัฐมนตรี อีกนะ คุณพิธาจะสู้ต่อไปไหม ถ้าสู้ต่อผมก็คิดว่าแปดพรรคร่วมรัฐบาลก็ยังหนุนนะครับ ยังหนุนให้ถ้ามีโอกาสแต่ถ้า ไม่มีโอกาสจริงๆแล้ว ก็คงจะเป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยนะครับที่จะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล นี่เพื่อไทยกับ แปดพรรคเนี่ยเราก็ตกลงแล้วยังไงก็จะอยู่ด้วยกันเนี่ยละนะครับงั้นเมื่อเพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาล ยังไงก็ต้องเอาก้าวไกลอยู่ไว้ด้วยนะครับ ซึ่ง ถ้าเปลี่ยนหัวอย่างนี้นะครับทางสวจะเห็นยังไงสส อีกฝ่ายจะเห็นยังไงถ้าโหวตให้เพื่อไทยมันก็จบ แต่ถ้ายังมีการเกี่ยงกันว่าเออ ยังมีก้าวไกลร่วมอยู่ ผมไม่เอาด้วย มันก็จะไม่ผ่านเหมือนเดิมนะครับมันก็จะไม่ผ่านเหมือนเดิม เมื่อไม่ผ่าน นะก็เป็นเรื่องของที่ เพื่อไทยกับก้าวไกลตกลงกันว่าจะเอาไง นะครับเรามีแต่ความคิดแต่เราไม่สามารถที่จะไป จัดการอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นสองพรรคที่ต้องตกลงกัน ผมเชื่อว่า ในที่สุดนะเพื่อให้ มีนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบให้ได้ ก้าวไกลคงต้องเสียสละนะครับ ออกมาเป็นฝ่ายค้าน นะครับเพื่อให้เพื่อไทยจัดตั้งรัฐบาลไปตามที่ พี่น้องประชาชนต้องการ นี่การจับขั้วของเพื่อไทยมันก็จะอิสระเพิ่มมากขึ้นอาจจะไปดึงพรรค ภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์นะพรรคอื่นๆมาต่างๆนี้นะโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อให้มีเสียงเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงมันก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นแนวโน้มในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะครับก็คงจะต้องมีการ เลือกนายกรัฐมนตรีสักสามครั้ง ให้ทนต่อไปแล้วกันครั้งหนึ่งก็เนี่ยที่เสนอคุณพิธา ครั้งที่สองก็เสนอ ผู้บัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย นะเราอาจจะไม่ได้เมื่อไม่ได้ก็ต้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะถ้าพรรคก้าวไกลยอมเสียสละ นะครับ นะเสียสละเสียสละอย่างนี้นะ เสียสละยอมเป็นฝ่ายค้านแต่ว่าก็ต้องสนับสนุนเพื่อไทยด้วย ใช่ไหมมาถึงจะผ่านใช่ไหมฮะ นะมันต้องต้องคนเรามันต้องเอาใจ กันไว้เพื่อวันข้างหน้านะครับคุณสนับสนุนผมผมก็สนับสนุนคุณอะไรต่างๆเหล่านี้นะเพราะทุกพรรคก็ไม่มีอะไรเสียหายหรอกเพียงแต่ว่าบางที ติดยึดมากติดยึดน้อยอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เลยเป็นปัญหาบ้างนะนะครับแนวโน้มก็คงเป็นไปตามนี้นะ ทนอีกหน่อยก็แล้วกันอีกไม่นานนะครับถ้าเลือกใครไม่ได้ก็เลือกเสรีพิสุทธิ์คนนอกอย่าเลือก
รู้ไหมว่าทำไมพรรคสีส้ม เขาถึงไม่ยอมถอยเรื่องม หนึ่งหนึ่งสอง ทำไมเขาถึงอยากจะเดินหน้าต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก้ไขหรือว่ายกเลิก ไม่ว่าเขาจะเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้าน เขาก็จะยื่นขอเสนอแก้ไขหรือยกเลิกในวันยังค่ำ เขาจะต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ รู้ไหมว่าทำไม คนที่เชียร์พรรคเขาส่วนใหญ่ไม่รู้ มักจะบอกว่า ก็มีเด็กจำนวนมาก อายุยังไม่ถึงสิบแปดเลย ติดคุกอยู่ร้อยกว่าคน แล้วพรรคสีส้มเนี่ย เขาก็จะมาช่วยไง ฟังดูดีเนาะ ฟังดูเป็นฮีโร่เลยล่ะ คนที่ไม่รู้แล้วก็เชียร์พรรคเขา ก็คิดว่า โอ้ นี่ฮีโร่นะ นี่ต้องช่วยนะ เขาเป็นถึงฮีโร่ เขาจะมาช่วยประชาชน แต่ในความเป็นจริง คนที่กระทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ก็คือกระทำผิดต่อความมั่นคงของชาติ ก็คือทำให้ชาติแตกแยก เปรียบเสมือนคดีร้ายแรงอย่างเช่น คดีซ่องโจร คดีขายยาเสพติด ซึ่งเป็นภัยต่อความมั่นคงเหมือนกัน ซึ่งคดีหนึ่งหนึ่งสองก็มีลักษณะคล้ายกัน เพียงแต่ว่าไม่ได้ใช้อาวุธ ใช้ปากเป็นอาวุธในการโจมตี และพรรคสีส้มนี้เขาเกี่ยวข้องยังไง ไปดูคนที่มีคดีหนึ่งหนึ่งสองทุกคน ได้รับการประกันตัวจากใคร จากสสพรรคสีส้มทั้งนั้น เปรียบได้กับพรรคสีส้มอยู่เบื้องหลัง ในการที่ให้ท้ายเด็ก เอาด่าไปเลย กษัตริย์นะด่าไปเลย ด่าถูกด่าผิด โกหกยังไงด่าได้ด่าไปเลย เดี๋ยวพี่ประกันตัวเอง เดี๋ยวพี่ดูแลเอง เดี๋ยวพี่ support เอง แล้วเด็กมันได้ตังค์อ่ะ แล้วเด็กได้ตังค์ด้วย ได้ชื่อเสียงด้วย กลายเป็นฮีโร่ย่อมๆด้วย ใครล่ะจะไม่ทำ แล้วทำไมล่ะ เขาถึงต้องไปยุให้เด็กพูดแบบนั้น ทำไมเขาไม่ทำการเมืองดีๆ ทำไมไม่ใช้นโยบายของตัวเอง ทำไมถึงไม่ใช้ความรู้ความสามารถของตัวเอง เข้ามาเสนอผลงาน เสนอแนวคิดเพื่อดูแลประเทศ ดูแลประชาชน ทำไมเขาถึงไม่ทำการเมืองแบบนั้น ก็เพราะว่าหัวหน้าพรรคของเขา ที่ถูกตัดสิทธิ์ไป อันนั้นคือหัวหน้าพรรคตัวจริง และหัวหน้าพรรคตัวจริงของเขาก็คือนายทุน ไม่ว่าจะพรรคด้อมแดงด้อมส้ม นายทุนคือผู้บงการพรรค ไม่ว่านายทุนจะสั่งไปทางซ้ายหรือทางขวา ลูกพรรคก็ต้องทำตาม เจ้าของพรรคของสีส้ม เขาไม่ได้หวังเป็นนายกรัฐมนตรี เขาหวังไกลกว่านั้นเยอะ เขาหวังเป็นประธานาธิบดี ลองไปหาดูคลิปที่ป้าเชงพูดไว้ ป้าเชงรู้จักแม่ของธนาธร รู้จักดีด้วย และเขารู้ด้วยว่าแม่ของธนาธรเป็นคนยังไง เขาวางแผนให้ลูกของเขาเป็นประธานาธิบดี และการจะเป็นประธานาธิบดีได้ ต้องเอากษัตริย์ออก และจะเป็นประธานาธิบดีได้ มันต้องแบ่งแยก รัฐแต่ละรัฐ ให้มีนายกเป็นของตัวเอง นี่เห็นไหม เขาเดินตามครรลองตามวิถีที่เขาต้องทำ ทุกกระเบียดนิ้วเลย เพราะฉะนั้น การที่วันนี้ พิธาจะได้เป็นนายกหรือไม่ได้เป็น มันไม่ได้มีความสำคัญกับธนาธรสักเท่าไหร่ เพราะสิ่งที่สำคัญก็คือมวลชน ที่เขายังสามารถให้เด็กพูดได้ ที่เขายังสามารถให้ประชาชนพูดเรื่องกษัตริย์ได้ ที่เขาจะต้อง เร่งให้มีการแก้ไข คนจะได้ออกมาพูดเยอะๆ คนจะได้ออกมาโจมตีกษัตริย์เยอะๆ ประชาชนจะได้ เกลียดกษัตริย์ จนวันหนึ่งกษัตริย์ไม่ต้องมี แล้วเขา คนที่ดึงมวลชนให้เกลียดกษัตริย์ได้มาก สุดท้ายประชาชนจะสนับสนุนเขาให้เป็นประธานาธิบดี นี่ต่างหากจุดมุ่งหมายของ พรรคนี้
สรุปว่าคุณไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย เหตุผลข้อเดียวคือคุณทำร้ายตัวคุณเองคุณพรรคพวกของคุณไม่ยอมที่จะถอย เรื่องพระมหากษัตริย์ สถาบันพระมหากษัตริย์ทำอะไรพวกคุณคะสถาบันพระมหากษัตริย์เอาเปรียบอะไรพวกคุณคะสถาบันพระมหากษัตริย์ไปสร้างความเจ็บแค้นอะไรให้พวกคุณคะหรือสถาบันพระมหากษัตริย์มีผลประโยชน์อะไรกับพวกคุณหรือคะคุณถึงตั้งใจลดทอนพระราชอำนาจของพระองค์ท่านไม่ให้ความสำคัญไม่ปกป้องพระองค์ท่านดึงท่านออกจากเป็นที่เคารพบูชาของคนไทยให้เป็นสามัญชนคนธรรมดาและสุดท้ายประเทศไทยก็จะไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์เขาไม่ได้เป็นนายกเพราะเขาไม่ยอมที่จะหยุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำ นะคะแผ่นดินนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงค่ะคุณไม่อาจเทียบพระบารมีของพระองค์ท่านหรอกค่ะคนไทยเรายังได้มีพระมหากษัตริย์เอาไว้คุ้มครองคนไทยทั้งผอง
ไอ้พวกติ่งส้มอีโง่
ต่อไปค่ะ
บอกสี่ปีรอได้ อีโง่ มึงชนะแล้วมึงจะได้เป็นรัฐบาลมึงเสือกโดนคนอื่นพาไปกินอีโง่ ก็เพราะมีติ่งส้มโง่ๆอย่างมึงไง คนเป็นนายกมันต้องทำทุกอย่างบริหารประเทศดูแลประชาชนเจ็ดสิบล้านคน แค่นี้ที่มึงจะฟอร์มรัฐบาลมึงยังไม่มีปัญญาเลยแล้วมึงจะมาดูแลประเทศชาติได้ยังไง พอเป็นนายกอะมันไม่ใช่ว่าเป็นแค่นายกแล้วก็ไปขึ้นเวทีพูดกับประชาชนประสัยมันไม่ใช่
การแถลงการด่วนอย่างกระทันหันของพิธานะก็บอกว่าจะให้มีการจัดแคมเปญ สร้างแรงจูงใจ นะให้สวเนี่ยมาโหวตให้เขาเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งที่ผ่านมามีสวทั้งหมดสิบสามคนไปโหวต ปรากฏว่า คนที่ ไม่ได้โหวต ก็ปรากฏว่าถูกโจมตีถูกบูลลี่เล่นงานถึงลูกถึงหลาน สิ่งที่ตามมาคือสวต่างๆได้มีการนัดหมายที่สภานะครับแล้วก็ให้ทนายความส่งเรื่องราว นะครับเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับด้อมส้มทั้งหมดที่ที่ไปทำการบูลลี่สวนะซึ่งตอนนี้ก็มีการประสานงานอย่างเป็นทางการสวสมชายแสวงการเป็นเจ้าภาพในการจัดเกมนี้ นะครับและทราบว่าเบื้องต้นเนี่ยโดนไปแล้วสามและด้อมส้มจะโดนอีกเป็นสิบสวต่างๆกำลังรวบรวมหลักฐาน ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายเอาผิด กับคนเหล่านี้นะครับในขณะที่พิธาลิ้มเจริญรัตน์มีการออกแถลงข่าวนะออกแถลงการอย่างเป็นทางการขึ้นมา อ้างว่าจะเดินหน้าโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบหนึ่ง นะครับและถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็จะเปิดทางให้เพื่อไทย นะเพื่อที่จะให้โหวตเป็นนายกรัฐมนตรีบ้างก็จะยอมถอยในขณะที่พลตำรวจเอก เสรีเตมียเวทนะฮะก็บอกว่าสุดท้ายแล้วก้าวไกลเนี่ยก็ต้องเป็นฝ่ายค้าน ยังไงก็ต้องยอมเสียสละนะฮะแล้วก็ต้องมาโหวตร่วม ให้กับทางเพื่อไทย ให้ได้มีเสียงข้างมากนะครับได้เป็นนายกรัฐมนตรี จึงจะสามารถปลดล็อกและต่อไปเนี่ยก็เป็นฝ่ายค้านต่อไปและมีอะไรก็จะสร้างความสัมพันธ์กันได้ สถานการณ์ความคืบหน้าขณะเดียวกันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็มีการแต่งตั้งธรรมนัสพรหมเผ่าพร้อมคณะ เป็นผู้ประสานงานในการเจรจา ซึ่งขั้วก็มีโอกาสที่จะพลิกซ้ายและพลิกขวาพลิกหน้าและพลิกหลัง จนได้ คำถามคือใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าดูไปตามเนื้อผ้าดูไปตามปรากฏการณ์เอามาวิเคราะห์นักวิเคราะห์ทั้งหลายก็หนีไม่พ้นบอกลุงป้อมเป็นนายกเศรษฐาจะเป็นนายกพิธาไม่ได้เป็นละ นะครับ ก็สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ ก็เป็นเรื่องของสภาจนถึงขณะนี้ ประชาชนคนไทยคงได้เห็นว่าพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ เกิดจากกกต.ได้มีการเอาผิดและมีการคุ้มครองชั่วคราว นะจากศาลไม่ให้เป็นสสเหมือนธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจแตกต่างกัน คราวนี้ล่มเพราะสภาตาย เพราะสภา นะครับวันนี้ประชาชนเห็นละ รอบสองถ้ามีการโหวตนะครับผมเรียนย้ำนะ โหวตไม่ได้นะ นะฮะ เรื่องนี้เนี่ย มีการจำลองสถานการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้ ห้าสิบเก้า นะฮะก่อนที่จะมี รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้มีการเขียนเพิ่มเติม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด มาตรา การเขียนไว้ได้มีการจำลองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอนาคตคือสถานการณ์ปัจจุบัน เรื่องของการโหวต นะครับว่า จะมีการโหวตในญัตติเดิมไม่ได้นะครับเว้นแต่มีญัตติใหม่ซึ่งประธานเนี่ย จะสามารถดำเนินการได้นะครับญัตติใหม่ที่ว่าอาจจะมีคนใหม่คู่แข่งใหม่อะไรแล้วแต่เนี่ยทำได้แต่ พิธาโดดๆคนเดียวเนี่ยทำไม่ได้นะถ้าสภายังปล่อยให้โหวต ประธานสภายังปล่อยให้โหวต มีความผิดตามกฎหมายตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดนั่นหมายความว่าถ้าโหวตพิธาคนเดียวส่งชื่อได้คนเดียวพิธาทำได้รอบเดียวรอบสองไม่ได้เว้นแต่จะมีคู่แข่งนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับถามว่าโทษจะรุนแรงไหม ก็ไม่ต่างจากสสเสียบบัตรสองใบซึ่งล่าสุด พรรคภูมิใจไทยสามคนเสียบบัตรแทนกันผิดระเบียบสภาระเบียบสภาเนี่ยหนักกว่ารัฐธรรมนูญหนักกว่ากฎหมายตรงไหนทราบไหมฮะ เพราะเขาเป็นผู้ออกกฎหมายและเขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่ทำนั้นผิดแล้วยังกระทำความผิด ในคดีเสียบบัตรแทนกันศาลไม่รอลงอาญานะ สั่งจำคุกทันทีสามปีนะฮะ สิ่งเหล่านี้พวกเราควรจะรู้เพราะเป็นหลักและในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองมีการจำลองเหตุการณ์มีการประเมินสถานการณ์และสังเคราะห์สถานการณ์ว่าแบบนี้สไตล์เนี้ยมันจะมาถึงสักวันหนึ่ง เตรียมการไว้ทั้งหมด เจ็ดปี นะจึงเป็นรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมานะครับนั่นหมายความว่าถ้าเขาจะโหวตเขายังโหวตแบบเดิมก็เรียบร้อยเตรียมตัวเข้าคุกกันนะใครไปร่วมโหวตยกมือก็หนึ่งห้าเจ็ดและคราวนี้ศาลไม่รอลงอาญาคอยดูไม่เชื่อคอยดูนะครับเอาละนั่นคือประการที่หนึ่งประเด็นที่สองต่อไปที่มีการพูดคุยว่าพลเอกประวิตรจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าผมเรียนย้ำนะ การเมืองแบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายซ้ายกับฝ่ายขวา นะครับ พลตำรวจเอกเสรีเตมียเวทก็บอกว่าก็ให้ภูมิใจไทย นะแล้วก็ให้พรรคประชาธิปัตย์มารวมกับเพื่อไทยแล้วในการจัดตั้งรัฐบาล ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย นะก้าวไกลก็มาช่วยโหวตให้หน่อยแล้วก็ให้เพื่อไทยเป็นนายกรัฐมนตรีทำได้ไม่ทำได้ ได้เป็นนายกได้เป็น นั่นหมายความว่า ฝ่ายไหนจะได้เป็นฝ่ายซ้ายจะได้เป็นนายกรัฐมนตรี สิ่งที่ตามมาคืออะไรมันเคยมีบทเรียนในการยุบพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองมาแล้ว ในช่วงเวลาเดียวกันที่มีการยุบพรรคไทยรักไทยชาติไทย และพรรคอื่นๆอีกหลายพรรคถูกยุบ แต่คราวนั้น ไม่มีกฎหมายเอาผิดหลังจากที่มีการยุบไปแล้ว ไม่มีการตัดสิทธิ์ทางการเมืองอ๋อขออภัยมีการตัดสิทธิ์ทางการเมืองเพียงห้าปี แต่ แต่รอบนี้ไม่ใช่ มีโทษจำคุก พอโดนยุบพรรคเสร็จจะมีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี และถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไม่เกินยี่สิบปี นะฮะรอบนี้หนักนะมีคุกด้วยนะฮะ แล้วก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วย สิ่งเหล่านี้ กำลังเกิดขึ้นคนที่เขียนรัฐธรรมนูญเขารู้อยู่แล้วว่าการเมืองสักวันหนึ่งมันจะมาถึงจุดจุดนี้ นะครับตอนนี้ก็มาเถียงกันใครจะเป็นนู่นจะเป็นไหลไปไหลมาก็เอามาวิเคราะห์ สังเกตไหมฮะหุ้นส่วนนักวิเคราะห์ทั้งหลายผิดมาโดยตลอดเลยไม่เคยถูกเลย นะเพราะเขาเอาปรากฏการณ์มาวิเคราะห์การเมืองไทยนะมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบาย นะที่สำคัญไปมากกว่านั้นบางคนบอกว่ามันเหมือนสามก๊กโอ้ย การเมืองไทยมันยิ่งกว่าสามก๊ก ถ้าลุงป้อม ส่งธรรมนัสไปไปเจรจากับฝั่งทักษิณ นะ แล้วไปร่วมกับทักษิณงานนี้ผมเรียนว่าลุงป้อมพลาดพลาดใหญ่หลวงและพลาดที่สุดในชีวิตเลย นะฮะ และคนที่ประสานงานเนี่ยก็จะพาซวยไปด้วยไม่ใช่ซวยธรรมดาซวยใหญ่ซวยหลวง นะฮะ เกมนี้จะเป็นอย่างผมว่าจะฟลุกเหมือนที่ผ่านๆมาหรือไม่ก็คอยดูก็แล้วกันฮะ สุดท้ายปลายทางการเมืองคือการแสวงหาอำนาจ นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้ง ก่อนจะมอบอำนาจ ให้กับนักการเมืองแต่ยืนยันฟันธง ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์และประชาชนชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น มาสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน
Kick.